เมื่อครั้งองค์พระรามเดินตามจากพารา ติดตามนางสีดาในดงป่า
โอ้ย จะไปหาแม่บัวตูมเด้อพี่น้อง แม่บัวตูมเนี่ยไอดอลข่อยเด้อพี่น้อง คือข่อยนี่มีไอดอล คือแม่ยายแตนเป็นไอดอล วันนี้แม่ยายบัวตูมนี่คือร่างทรงแม่ยายแตนเด้อพี่น้อง อันกำลังสิไปหาลาว เพราะว่า ครับ ตอนนี้มาถึงบ้านพักเสียงอีสานแล้ว คือ
ครับ
อยากพ้อแฮง อยากเห็นลาวแฮง ไม่มีโอกาสได้สัมผัสแบบจริงจัง มีแต่ติดตามผลงาน แล้วก็ทุกคนค่ะ
ไป
แต่เราอยู่ ใส่เราอยู่บ่ล่ะ
เราบ่อยู่ เราบ่อยู่
ไม่อยู่บ่ล่ะ
ผู้ใด
แม่บัวตูม
ก็บ่อยู่หรอกแม่บัวตูม
คลิปนี้เลยโมคาบ่ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
มาถ่ายงาน พี่น้ำเลย มาถึงเมื่อกี้
พี่น้ำสงสัยกลับบ้าน
แล้วว่าเราไปชุมแพซั่น
ก็บ่บอกมันเนี่ย ถามหามันอยู่
เบิ่งอยู่เด้อมื้อนั้น อะไรสุดมื้อนั้นเบิ่งอยู่เด้อ <laughs> ปาชุดคือเลิศแต่ชุดครูชุดหยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เป็นไอดอลดาวติ๊กต็อกเลย
ชื่ออะไร
สะออนเนาะ
ไอดอล
ชื่อว่าไหนบอบู
ไอดอลใคร
ปักใส่ไหมากกัน เอาโยนถิ่ม
ไอดอลใครเนี่ย อันละครลูกเสือแหมที่ว่าเล่น
เป็นไงบ้าง
เล่นคน
สบายดี
โอ้ย แต่มาหาโดยตรงเนี่ยนี่
ได้มานำเขาว่า 21
บ่ บ่มา
มาตัดตุกบ่
บ่มีตัวนี้
เห็นว่าเป็นเรื่องจืด
จืด อันนี้บ่มีตัวนี้
มันก็คือ
เขาสิเล่นจังใดซั่นนะ
ฮะล่ะ มาพาเล่นนะเด้อแม่ พาเล่นนะเด้อ
ยังไม่คุยอะไรกันเลย พวกนี้เฮ็ดแต่ชุด
ฮะล่ะ บ่ลงคู่ได้นะพี่น้อง อันละครลูกเสือแหม หมู่กันก็ไปเล่นนะ หมู่คนหูหนวกไหม เมื่อกี้เขาค่ายลูกเสือ
หูหนวกอีเขียวบ่
เออ พวกใครก็ไปดัดแปลงเป็นนั่นอย่างซื้อซุ้ม
เก่ง เก่ง กับตุ๊บตั๊บเก่งมาก ทำได้หมดเลย
เอานี่ไม่เขียวป่ะนี่
ว้า แม่บัว เอาคือไอตี ไอตีเบิร์ดเนี่ย ไลฟ์สดแล้วว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่พระเขาเอิญ
คือ เป็นยังไงแม่ กับการกลับมาครั้งนี้ เป็นไง
ก็โอเค
ดี แล้วก็บ่คิดบ่ฝันว่าแม่จะได้กลับมา
ไม่คิดเลยค่ะ นอนอยู่บ้านซื่อๆเนาะ
แม่น บ่คิดคือกันว่า โอ้ย
อยู่ดีๆก็เอา อะไรยังไง
ดีใจว่ะครับ
โป่งโดงมันนึง
แล้วปีนี้จะได้เหตุการณ์อิหยังแม่ เปลี่ยนแปลงอิหยังบ่
ก็ต้องคอยเบิ่งว่ามันสิออกมาแบบใด สิมีผู้ใดมาเพิ่มบ่ กำลังคุยกันหลายๆฝ่าย
ค่ะ นั่นล่ะ แม่
ก็ต้องมีหยังให้เบิ่ง
แม่มาทำชุดใช่ไหมคะ
จ้ะ
หลากหลาย
ตอนนี้กำลังเอาของเก่ามารี เพราะของเก่าหลายแฮง ทิ้งบ่ได้ เสียดาย มันมีแต่ของดีๆ
นั่นเห็นบ่ เอามา
เอาคือว่าทุบ
ดีกว่าถิ่มเนาะ
ทุบอันนั้นเนาะ ทุบอัน
เพิ่นจะเฮ็ดขึ้นใหม่ แต่ก็เอาโครงเก่า แต่ถ้าจะทำเป็นสตูดิโอ
ตรงนี้ใช่ไหมแม่ ที่ทำงาน
อันนี้ก็สิได้ย้ายลงไปพุ้นเด้ ห้องจักรห้องชุดก็จะย้ายลงไปพุ้น ตึกเก่าอะ แต่เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วล่ะ
ในการทำงานเนาะ
ตรงนี้จะเฮ็ดเป็นห้องออดิชั่น ห้องบุคลิกภาพนักแสดง
แต่ว่าเข้ากันคักเลย เล่นกับพี่น้ำมื้อนั้น อันช่วงที่ว่านักร้องที่ออดิชั่นนะ ขึ้นไปต่อยไหม
มันบ่ได้ซ้อมเนาะ แบบจั่งซี้แล้วก็ยากอยู่ห้อง
แต่มันได้หัวกันกับแม่กับหยังก็เข้ากันดี อุ้ย จะเป็นสอหล่อเนาะ ถ้าไปหัวว่าซั่น เบิ่งกับหัวหน้าแมนจักรพันธ์กับพี่อมร มื้อนั้นซื้อบัตรเบิ่งนำกัน มื้อนั้นไปไลฟ์สดนำเรา เราก็เลยว่า เอ้า ซื้อบัตรเบิ่งเสียงอีสานมาเปียงซั่นว่า ก็เลยเบิ่งนั่นล่ะ บ่ลงครูป่ะเนี่ย บ่ลงครูป่ะ
ครับ พี่กี้ไปเบิ่งเสียงอีสานกันนี่นะ
แม่น ใส่ไปเบิ่งกับบุญสักอย่างมาถ่ายรูปไปกับเรา ไปเล่นอยู่ในมอได้ยังนะคะ
นำเบิ่งไกลฮอดศรีสะเกษพุ้นเด้ อยู่บุรีรัมย์ แต่ว่านั่งรถไฟไปเบิ่งอยู่ศรีสะเกษ
เป็นจั่งใดล่ะ
ไปรถไฟ
โอ้ย
ถามคนเถียง
ใส่เอาแฮง
นั่นล่ะ คือข่อยเบิ่งแม่ยายแตน บัดนี้ก็ว่ามีแม่นี่ล่ะ
ศิษย์เอกเพิ่น
นั่นล่ะ มาก มาก ลงมาการเว้ากัน
เฮาก็เกิดจากแม่ยายแตนเด้ เพราะว่านั่นแหละคือจุดประกายที่ทำให้เล่นตลก คือมักแม่ยายแตนมาก
ท่าย่าง ท่า
อีหยังคือเป็นตาอยากหัว คือเป็นตาซังแท้ ย่างออกมาซื่อก็ได้หัวใช่ไหม แบบ นำเบิ่งคือกันเด้ นำเบิ่งลาว แต่ว่าไม่เคยสัมผัสอย่างนี้นะ ไม่เคยไปคุยกันหลังเวที บ่เคยสัมผัสตัวกันในแบบนี้ มีแต่เห็นผลงานเพิ่นทั้งหน้าเวที แล้วก็ใน VCD สมัยนั้น VCD เนาะ
แต่ก่อน
ลำเรื่องเบิ่งอีหยัง
บ่ได้โซเชียลคือซุมื้อนี้เนาะ บ่ได้ติดตาม
เพราะเพิ่นนั่นย้ายไปหนองใหม่ พ่อใหญ่สมจิตก็เลยว่า ก็เห็นแววเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นไปซอย มาเป็นอีแตนให้แหน่ซั่น ก็เลย
แต่ก่อนแม่เป็น
ยาวเลย
เล่นเป็นตัวใดก่อนที่มาเป็นแม่แตน ก็เลยเป็นตัวของตัวเองก่อน หรือว่าเป็นพระเอกอยู่
ตอนเป็นพระเอกนะ ลำอยู่ ลำอยู่คำผุนตอนนั้น
อ๋อ
ก็เป็นตัวลำ
พระเอกนี่
แต่ว่ากับความชอบส่วนตัวก็คือเป็นตัวเราเนาะ คือมักตลก
เพิ่นคือไปเห็นขนาดว่าเธอต้องมาเป็นตัวนี้นะ
มันก็เฮารู้จักเป็นการส่วนตัว แล้วเพิ่นก็เห็นผลงานเฮาก็คือติดต่อกันตลอด ก็เลยได้ไป ก็อยู่อาดลาดเลย ได้เป็นแม่ยายแตนเลย สวมเอาทุกคำเว้า ทุกบทบาทกิริยา แม่น เปิด VCD เบิ่ง
นี่ท่านี้ยังคือยังนี่ท่านี้เหรอ
จนมันกลายเป็นการติดชินได้ปะนี่
ซึมซับเลย
แม่น คันแม่นแต่งเป็นตัวนั้นคือเป็นตัวนั้นเลย เป็นแม่ใหญ่แตนโลด
นั่นล่ะ อัน
จนเขาทักผิด
ทรงผมทรงหยังที่
คือว่าตายแล้วอิหยังซี้แหม
เอ้า ในยูทูบก็มีที่แม่มาอยู่ปีแรกนะ แล้วก็ว่า เอ้า แม่ใหญ่แตนมาอยู่เสียงอีสานติ เพิ่นว่า เวลาคนบ่รู้เด้ว่าเพิ่นเสียแล้ว นั่น
ทักหน้าเวทีเนี่ยมาให้มาลัย เอ้า คือว่าเจ้าตายแล้วอิหยังซี้เนาะ
นั่นล่ะ ข้อยเบิ่งคำผุนเบิ่งหยังแต่กี้ข้อยก็ไปเบิ่งแม่ แต่ว่าบ่กล้าเข้าไปหลังฮ้านเด้ บ่กล้าเข้าไปหลังฮ้านแบบว่าย้านเฮาไปอันเนี้ยนะ
ก็สิคิดว่าเป็นแม่โยโกะเลยเห็นไหม
เฮ้ย ก็คือสุคนให้ นั่นล่ะ นั่นล่ะ นั่นล่ะค่ะ เราเป็นศิษย์แล้วนะคะแม่ค่ะ
เก่งมาก เก่งมาก เก่ง เก่ง มีพรสวรรค์
ฝากด้วย
พรสวรรค์ทั้งพรแสวง เก่งมาก
ก็เบิ่งแม่ล่ะ เอาของแม่ไปเล่นนำแม่
อิสระ
ปีนั้นก็เล่นตลกกันนั่นแหม นำบ้านแหม ก็เอามุกที่เราเล่นกับแม่โยโกะแหม ที่ว่าแม่เจ้าภาพมาจากหมอลำแหม
เอากับบรมครูเฮาเนาะ
เขาก็ไปเล่น ใช่แล้ว โอ้ย อยู่ไปเรื่องแม่เด้อ
แฮ่งดีแต่เนาะ มีการ
สานต่อ
สานต่อ ซอยกันเล่น มันบ่มีผู้ใดเก่งที่สุด ไม่มีใครเก่งนะ มันต้องไปเรื่อยๆ ศึกษาไปเบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งคนเบิ่งเขาติเขาชมอีหยัง เขาก็เบิ่งไป
ค่ะ ฝากนะครับแม่ ฝากนะ ช่องยูทูบ
ของหนูบ่
ของแม่นะ ของแม่
อ๋อ ของแม่บ่ได้เฮ็ด จ้ะ บ่ค่อยได้เฮ็ดเรื่อง
คือว่าช่องหนึ่งคือว่าเฮ็ดช่องยูทูบ
มีอยู่ เฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าบ่มีการเคลื่อนไหว บ่มี เพราะมันก็ยากเนาะ เฮ็ดแต่งาน บ่ได้
ฝากติดตามผลงานเสียงอีสานแหน่ก็ได้
จ้ะ ก็ฝากผลงานเสียงอีสาน ปีใดล่ะมันสิได้ออกคะนี่
แต่ว่าคน
ปีสิมานี่ล่ะ เอา
แต่ว่าเขาตกใจอยู่นะแม่ เห็นรูปแม่ขึ้นโปสเตอร์แหม ว่า เอ้า เกิดหยังขึ้น
คือเรามาเงียบๆ คือแบบว่าเพิ่นติดต่อไปน่ะ คือไม่ได้ว่า นี่ก็แฟนคลับค่ะ
แต่ว่านี่รู้มาก่อน
รู้แล้วเตี๋ย ฉันบ่รู้เด้ ฉัน
เขาก็เลยทักไปอันนี้ไป
ก็แม่ใหญ่แล้วระบุว่าอยากได้พี่บัวตูมสินะ
แต่ว่าพี่น้ำน่ะรู้อยู่ว่าเราสิมาเฮ็ดชุดอยู่นี่ แต่ว่าปากเพิ่นน่ะเพิ่นว่าปีหนึ่งเด้อ ฉันที่พักฉันบ่ขึ้นตลกดอก แต่ว่ามันอยู่บ่ได้ดอก
มันก็โทรไปหาพี่แม่ เจ้าสิมาอีหลีบ่ เจ้าสิมาบ่ คันเจ้ามาข้อยก็มาเด้อ เพิ่นว่า คันมาก็มานำกันนั่นล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ปรึกษากันตั้งโดนเด้ ก็สิได้รับปากตกคำเพิ่น
ก็ได้มีหมู่มีหยังเนาะค่ะเนาะ
แม่น เป็นที่สาวโยโกะได้ฮู้ข่าวว่าเฮามาก็อยากมา แม่เจ้าไปอีหลีติ ข้อยคือเป็นวงเวงซะหน่อย
เราก็สิคิดฮอดอยู่
คิดฮอด
ฮอดนะคะ
เวลาอยู่บนเวที โยโกะมันก็เล่นง่ายเด้ ฮู้ใจกัน มองตาก็รู้ใจ
แม่น บอยกับวันเพิ่นเล่นเข้ากันเข้ากัน ปีเทียนเจ้าแม่ อันใครล่ะ แล้วปีนั้นบูม บูมจริงๆนะ ที่ว่าสี่สาวที่มาอยู่ด้วยกันนะ มีแม่ มีแม่พี่โยโกะ มีอันนั้นก็ล่ะ แม่เอ็น
เอ็น
แม่ปูด ปีนั้นคือสุดๆแล้ว
อีปูดก็อยากมาอยู่ แต่ว่าถ้าได้ปรึกษาผู้ใหญ่ เสี่ยวผู้ใดไปเสี่ยวมา มันต้องผ่านเพิ่น
ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปเราก็ได้มารับชมรับฟังกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
บาย